สวัสดีครับ วันนี้ผม พามาดูมันแม็กซี่ผมนะฮะกำลังจะสองเดือนเต็ม พรุ่งนี้วันที่ หนึ่งแล้วมั้ง พรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะครับ ดูนะฮะมันผม เทียบความสูงดูก่อนปาบปาบ นะฮะ ดูรู้สึกมันสวยเลยตอนเย็นๆเนี่ยดูนะฮะ ดู แปลงนี้ก็ไว้สองกิ่งสามกิ่งโดยประมาณ ดูนะเห็นไหม ดูศอก นะครับก็รอฝนอยู่นะครับฝนจะตกหรือเปล่า ผมก็รออยู่ลึกๆนะฮะ แปลงนี้ก็ทำรุ่นเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยดีครับรดน้ำเรียบร้อย อันนู้นจะเล็กกว่านี้หน่อยเพราะมันห่างประมาณสักประมาณยี่สิบวัน นะ ตรงนี้ที่ผมอยู่ในจิ้มวันที่สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ตีห้า นะฮะ จิ้ม เอาไว้ก็สองกิ่งสามกิ่งลองไว้สามกิ่งดูบ้างนะฮะปีที่แล้ว สองสองสองปลูกห่างไม่ได้เนื้อ ปีนี้ไว้สองกิ่งบ้างสามกิ่งบ้าง ปลูกที คิดว่าจะได้เนื้อครับเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยให้ไวขึ้นก็ แปลงนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า นะครับ ใส่ไปประมาณ ห้ากระสอบ ปึ้มใส่ไปเลย แล้วก็ใส่สารฮิวมิก นะฮะไปประมาณสิบกว่าโลนี่แหละสิบยี่สิบโลนี่แหละสิบโลกว่า ก็รู้สึกว่าใส่ฮิวมิกไปปุ๊บมันเริงดีมาก นะ แล้วก็ ฉีดบำรุงทางใบเป็นฮอร์โมน ไปสองรอบนะครับดูตามคลิปผมก็จะเห็น นี้ผมก็จะขี้โม้ให้ฟัง ใครที่สนใจจะปลูกแว็กซี่นะฮะมัน เขาประกันราคานะ มันมันก็ ขึ้นลงนะครับแต่แว็กซี่เราอยู่กันที่ประกันราคาอยู่นะครับมันแพงแต่ประกันราคาแล้วบางคนบอกขายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่มีจะขายนะฮะ ปัจจุบันคนบอกขายไม่ได้บอกว่า มันมันแพง แต่เราก็บอกว่ามันเขาประกันราคาประกันราคา ก็ไม่เชื่อนะฮะ ต้อง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ครับ นี่ก็พยายามแต่งกิ่งบ้างอะไรบ้างนะ ดูถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันจะไม่ต้องตกใจนะครับใบมันจะหยิกๆหน่อยอย่างเงี้ย บำรุงให้มันบานๆใหญ่ๆแบบนี้เถอะ มันสมบูรณ์เนี่ยไหม แรกๆออกมาหยิกๆแต่ของผมแรกๆมันไม่หยิกนะ เห็นไหมดูใบล่างๆนี่เขียวปิดไม่มีหยิกใช่ไหมของผมอะ ดู มันก็จะมีหยิกบ้าง ไม่ต้องไปตกใจบำรุงให้มันยืด ฮะ นี่ก็พนักงานผมก็จะกลับบ้านแล้ว ถอนหญ้าบอกมันดีจัง อืม โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย